น้องเอ้ย
อันนี้เป็นเอ่อ
เออนี่ข้าวแครกข้าวแครก
อันนี้อกไก่
ข้าวแครกข้าวแครก
อันนี้ไก่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ
อืม
อันนี้ก็ไก่
อันนี้เป็นแป้งนะครับผมเป็นข้าวเหนียวเด้อแต่ว่ากินแท่นคือข้าวเหนียว
แม่
นี่ อ๋อ นี่นี่
ว้าว
ที่เบิ้ง ไก่บ้านเขาว่ามันคือไก่บ้านเขาดิ
ว่าเพื่อนสังเกต
มาเทียเดียวกับเป็นซอนเขาเนาะเป็นอันบอกเขาเนาะ
ไก่บ้าน เออ อีดีเลยเนาะ
ว่ามันอยู่มาสามปี
เออ อยู่มาแล้วสามปีขอบคุณครับนี่นะครับของเรา
เขาเลยเจ้ามือวันนี้
อืม
พี่เอาไหมคะ
เจ้ามือเจ้ามือสภาพห้อง อีจานกล่องว่าอยู่มากนะครับนี่
ขอบคุณค่ะ
มาเลยครับกินข้าวแขก
กองไว้ ภาษาบาลีลอง
แต่ว่าแต่รอบก่อนน่ะ เขาใส่มือเนาะ
เราก็แบบนั่งนั่งพื้น
รอบนี้ อืมรอบก่อนนั่งพื้นนี่นั่งพื้นแบบเอามือจับกินเนาะพี่น้อง รอบนี้
รอบนี้ไฮโซขึ้นมาหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศใส่ซอนใส่ซอง
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศ
อืมเป็นบรรยากาศ ใส่สอนใส่หยัง
สวัสดี Day two ที่บาร์เรนนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันนะครับ กับพี่สาว พี่สาวคนสวยกับพี่ชายคนหล่อ
สวัสดีครับ
หนึ่งวันนะครับผม กับเขาวหลายแห้งจากเป็นอย่างเป็นอย่างแน่แต่แบบว่า เยอะมากๆเลย
อันมีชื่อมันมีหลากหลายชื่อ
อันนี้ อ่ามีมีชื่ออะไรบ้าง
อาปากตามามัน
ฮะ
อาลากาเปอร์
ฮะ
กาลาปาสปาซี
อันนี้ประเทศเจ้าแล้วนี่
อ่า
ฮะ
ประเทศเจ้าแล้วผู้เดียว
เอาจำจำได้บอ
ได้
มันมัน
อย่างเอา
อาจารย์บัตรเดกนะอาจารย์อาจารย์
เอ่ยเรื่องคดีรีบวะเนี่ย
เออ เห็นบอ
เราบัญญัติเข้าไปสั่งรอบสองไม่สั่งบางไหน
กะอันอาจจะปัตตาหาพาบาง
อาจจะปัจจมหาฮาบังอันหนึ่ง this one บ่ว่าสิบ่
ดีสว่า
โอ้ เฮ้ยแต่กับข้าวถูกปากมากครับผมวันนี้กับข้าวคือ ตอนแรกบ่คิดว่าจะกินได้แต่อร่อยมาก หลายอย่างครับผม วันนี้เจอกันที่บาร์เรนนะครับผม ตะวันแนวเราบาร์เรนแต่วันนี้ขออนุญาตเติมพลังก่อนนะครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไปเช็คซาวด์กันต่อนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ สองสาม ขวาขวาซ้ายซ้าย ขวาขวาซ้ายซ้าย เออ เจ็ดแปดหนึ่งแปดที่สองเขาอยู่ ทางนี้
ตื่ดตื่ด ตื่ดตื่ด ใส่แว่นตาในผับ อย่ามาชะลึงเบเบ สวัสดีเจ้า อันนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะคะเริ่มไลฟ์หรือยัง สวัสดีประเทศไทยค่ะ สวัสดีประเทศไทยสวัสดีประเทศบาเรนด้วยนะคะ เหมือนคนบาเรนไหมนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตะวันแดงลาว บาเรนนะคะ ถนนประชาสโมสรนะคะ <laughs> ติดถนนประชาสโมสรนะคะตัดกับเส้นชาตะพดุงนะคะที่บาเรนนะคะใครที่จะตามมานะคะตอนนี้อยู่บาเรนแล้วค่ะทุกคนมาอัปเดตกันนะคะตอนนี้สวัสดีสามสามทุ่มที่ไทยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่ๆ เอ่อ นักดนตรีที่นี่นะคะ sound check ใดๆนะคะ ก้องวายูค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รีแลกรีแลก
รีแลกทานอาจารย์ดนตรีครับผมกำลังเดินทางมาตอนนี้กำลังรอ check sound ครับผมเครื่องเสียงเสร็จแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
เออเหลืออาจารย์ดนตรีมาปองแปงแล้วก็ <coughs> รอ check sound นะคะเมื่อ
อาจารย์มือมีอาจารย์แคบหมูมากแล้วครับผม
ฮะ
<coughs> พี่นุ่มแค่แคบแคบหมูแคบหมูกันมากแล้ว
อ๋อพยนุ่มกลับมาแล้วพี่โบนมาไป
ว่านมากครับติดผู้สาวอยู่
เอ อ วันนี้มีแดนเซอร์ด้วย ฉันเอง
ใครฮะอ๋อ
ฉันจะเป็นแดนเซอร์เอง
พี่นุ่ม
ก่อนหน้านี้เจ้าภาพเลี้ยงดีมากเจ้าภาพพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปแบบ ไปกินข้าวน้ำซามป่านะคะเป็นอาหารบาเรนอะไรใดๆนะคะ
แมนครับพี่น้อง พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยว เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศนะคะของ อ่า sound check นะคะช่วงนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนเปิดประสบการณ์ แชร์ให้เราค่ะขอบคุณมากค่ะ เออนี่นะคะ
ดังน้อยๆนะ
อันนี้คือเคยมาแล้วรอบหนึ่งร้านนี้นะคะตะวันตะวันแดงเล้าบาเรนนะคะเคยมาแล้วรอบหนึ่งกับ รอบนั้นจะเป็นบอสก้องแอนนี่นะคะมาร้านนี้เลยตรงนี้เลยเมื่อเดือนสิงหา เมื่อเดือนสิงหานะคะเดี๋ยวเราก็ เวลาไทยเล่นกี่ทุ่มเวลาไทยน่าจะประมาณตีสี่ ตีสามตีสี่ประมาณนี้นะคะเวลาไทย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ ร้านดีมากเครื่องเสียงดีมากใดๆ นะคะ ใครที่อยู่บาเรนนะคะเชิญนะคะบัตรบัตรหน้างานแปด บัตรบัตรเขาเอิ้นอย่างค่ะแปดบาทแปดบีดี นะฮะ นี่ ตอนนี้อยู่ที่บาเรนแล้วนะคะตอนนี้กำลังสามทุ่มที่ไทยเนาะใครที่อยากรับชมแบบสดๆก็ เวลาประมาณตีสามตีสี่อ่ะ say hello ค่ะ น้องอาร์ตน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกเป็นไงบ้างน้องอาร์ตนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยพี่เดียว
เปิดซิงน้องอาร์ตเหรอ
ครั้งครั้งแรกงานต่างประเทศบอด้วย
ด้วยครับผม
ด้วยไหมเออตั้งแต่อยู่โตเกียวมาก็คือครั้งแรกของงานต่างประเทศ
ด้วย ใช
อ่ะเป็นไงบ้าง
่ ตื่นเต้นครับผมแต่พี่ๆที่นี่ก็แบบที่ร้านก็ต้อนรับดีมากๆเลย
เหมือนอยู่ไทยเลย
มามาครั้งแรกไม่คิดว่าจะได้กินเนื้อตำบักหุ่ง
หมูกระทะ
หมูกระทะ แล้วก็วันนี้เพิ่งไปกินเอ่ออะไรนะกับข้าวแขกมา
เออ เขาเขากับข้าวแขกเขาเรียกอะไรนะคะกับข้าว
เอ่อเป็นพวกแบบ
มันมันสิมีซื้อเขาไหม
ขนมปังจิ้ม
บาร์บาร์
บาเรนี
เหรอคะเออ
กับข้าวบาเรนนะครับผม
กับข้าวบาเรนเนาะ
อร่อยถูกปากครับผม
ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ที่นี่ห้าโมงเย็นนะคะที่บาเรนห้าโมงเย็นตอนนี้ที่บาเรนห้าโมงเย็นถ้าเวลาเราเล่นจริงก็ประมาณเที่ยงคืนนะใครใครที่อยู่บาเรนมาได้เลยนะคะใครที่อยู่บาเรนก็มามาร้านเปิดได้ร้านเปิดหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งก็เปิดแล้ว ใครที่อยู่บาเรนก็มาได้เลยนะคะบัตรบัตรราคาซื้อหน้างานตอนนี้วันนี้นะแปดบีดีนะคะมาให้กำลังใจน้องๆได้
นี่ครับผมหน้างานก่อนหน้างานนะครับ แปดบาท
แปดบาท
แปดบาทพี่น้อง
ใช่ครับผม
โอ้
พี่อยู่ใกล้มากให้กำลังใจขึ้นมาหาเด้อทุกคน
แมนนะคะ
อายุไกลเมาแล้วก็หลอดเด้อมันบ่ไกลดอก
บล็อกไก่ค่ะร้านตะตะวันแดงลาวบาเลนนะคะไม่ไกลนะคะติดถนนมิตรภาพนะคะ
อยู่สุดประเทศกันมากเลยเพราะว่าขี่รถเข้าเดียว
อ่ะ เออ
เนี่ย
ประเทศมีสำนีหนึ่งมาดู
แม่นประเทศมันนั่นบ่ได้ไง
ประเทศจิ๋วประเทศจิ๋วมากันได้
เป็นเป็นเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นเมืองเกาะนะครับผม
เรียนเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมไลฟ์นี้ด้วยนะ
เนี่ย
ไลฟ์
ครับ
แต่พี่ก้องบอกว่ามารอบรอบที่แล้วคือฮอนแห้งมุ่งมาเนี่ยมึงโชคดีเด้ว่าซั่นเด้
อืมโชคดีแห้งน้องอาโชคดีแห้ง
เออ
มาหอดบรรยากาศหน้าหนาวมานาเที่ยว
กำลังกำลังแบบดีมาก
เออ วิอันอันอันนี้เปิดเปิดเปิดกล้องหลังแล้วมันอันไหนเสียงจะชัดนะ เอาต้องเป็นกล้องหน้าบอ
ทั้งทั้งทั้งสองก็ทำมา
เออเงินไทยเท่าไหร่ครับเงินไทย แปดบีดีเท่าไหร่นะพี่พี่ยุ้ย
แปดสิบสองนี่แหละมั้งแปดสิบสองหรือแปดสิบเก้านี่แหละแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพื่อนเพื่อนเบิ่งแปดสิบเก้าบาท
ฮะ
ไปที่สอง
แปดสิบสองครับ
คูณนะต้องคูณใช่ไหมต้องคูณแปดแปดแปดสิบสองคูณแปด
หืม
บาทเลยบอก
แมน
อืม หนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทหนึ่ง
วันเจ็ดร้อย
อ่า
บาทหนึ่งบาทของที่นี่เท่ากับแปดสิบสองบาทไทยนะครับ
โอ้ซื้อบัตรคนละเจ็ดร้อยนี่ธรรมดาเด้อ
ปา
เออ
บาท
อืม
เจ็ดก็เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดร้อยนี่แหละ
แม่น
ดูในกลุ่มปิดไหมจ๊ะอ่า เราทำกลุ่มปิดเองไหมล่ะ
ทำ
บอสอะให้ดูฟรีได้ วันนี้นะแต่แต่เราทำเองไง
อ๋อ
แอป
นะครับทำเองเหรอ
เขาสิถึกจับบอสเขาสิถึกนั่นวันนี้ดูฟรีนะคะสำหรับทางทางเอ่อโซเชียลนะคะเดี๋ยวเราไลฟ์ให้ดูแต่อาจจะเป็น อาจจะไม่ได้เสียงเต็มเท่าไหร่อาจจะไม่ได้แบบเสียบสายเสียงใดๆแต่ก็อยาก ได้ได้ไหมคะ
ได้
อ่าพี่โอเคเลิศเดี๋ยวลองเลย
มีที่เสียบไหมล่ะ
พี่พี่เขาคิดน่าจะมีไอลิงก์นะครับผมต่อ
พี่ เออ
ต่อครับ
อุ๊ย ถ้างั้นคิดตังค์ดีกว่าเป็นกลุ่มปิด <laughs> ถ้าเราจะเต็มขนาดนี้
พี่
วันละเก้าบาทครับ
เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยไม่น่าทวงเลยเมื่อกี้เนี้ยจะได้ดูฟรีแล้วเลย
เออ เออ
รอให้เพิ่งปี้นั่นล่ะ
แมน
ให้เบิงฟรีให้เบิงฟรีอยากอยากให้เห็นภาพบรรยากาศว่าแบบอยู่บาเลนเป็นยังไง
ที่ไหนแหละ
นะคะ
อืม
ก็สิไล่ประมาณตีสี่ครึ่งพอละ
ตีสามตีสี่เตรียมเตรียมได้เลย
สามสี่สี่เลยครับผม
<laughs> หนึ่งเข่าไปนั่ม
เขาพอดี
หนึ่งเขาไปนั่มเต้นไปนั่มครับผมเดาไปนั่มทางหยุดไทย
อยากให้มาให้กำลังใจนะคะ
มีมีพี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าอยู่ฝั่งเขาเรียกนะมามานามูลมูนามาอะไรนะ
มานามา
มานามา
แต่เรานะอันอันอันนี้อันนี้เราอยู่ไหนคะอยู่ฝั่งเราอยู่มานามาไหม
อยู่บาเรนครับแต่ อะไรนะ
กู๊ดแฟร์
จุ๊บแต่
จุ๊บแฟร์อ๋อมานามาคือแถวสนามบินใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่ยุ้ยเออ
มีพี่บอกว่าเขาเขา
อ๋ออยู่ในเมืองอยู่แถวสนามบิน
เออ มี FC บอกว่ามี
มาได้ค่ะมาให้กำลังใจได้
FC บอกว่าข้ามข้ามข้ามมามานามาต่อเลย
เอ
พี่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 มาหาพี่พี่มาหาหลาก่อนเขาก็ถามไป
อ
<laughs> เออ
แสดงให้เต็มที่ไปเลยนะคะ
บอกเลย
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเคครับผมครับผมวันนี้
นะคะ
เจอเจอแน่นอน
วันนี้ หลังก่อนหน้านี้เราก็ไปกินข้าวไปเที่ยวไปดูเมืองเก่านะคะที่บาเลนแล้วก็ไปดูอูฐ
ไปดูอุดได้ดูอุดไหมครับ
เห็นคางหัวค่ะ
ได้เห็นอูฐไหม
ได้ดูอุดวันนี้พี่เขาไปเขาปิดปรับปรุง
ที่แรกวันนี้ว่าจะไปขี่อูฐนะครับ
แมน
เมื่อนี้ว่าจะไปขี่อูฐเนี่ยแต่ว่าหากเพิ่นหนักปิดปรับปรุง อูฐมาทำไมกัน
ว่า อุดอุดป่วย
อืม อูฐมาทำไมคอยสองรอบแล้วมานี่บ่เห็นอูฐจักโตแต่ว่าเห็นมือนี่แหละแต่ว่าหากบ่ได้ขี่
แต่ว่าบอจับเออ มันมันปังปังๆนะคะพี่ก้องพี่อาสุด
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
หล่อ
ครับ
ับขอบคุณครับสำหรับ สำหรับใครที่สนใจเนื้ออูฐนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
<laughs>
อ่ะเป็นไงบ้างกินกินอาหารอาหาร อะไรนะอาหารบาเลนมื้อวันครั้งแรกของอาร์ต
รู้สึกว่า น่าจะอยู่ที่บาเรนได้เพราะว่ากับข้าวถูกปากมันจัดจ้านดีอ่ะ
อันนี้คืออาหารพื้นถิ่นนะ
อาหารพื้นถิ่นนี่จัดจ้านอร่อย
ได้ไหมแต่อีกร้านแต่อีกร้านหนึ่งอะอร่อยอ่ะอีกร้านหนึ่งจะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะน้ำพริก
น้ำพริกอ่อง
บอมันมันเป็นอย่างวะน้ำจิ้มอย่างสิไหมมันก็จะถูกปากเรา อันอันที่แล้วเนาะพี่ยุ้ยโหลด
อ๋อ
แต่นี้ก็แบบมีเนื้อแกะหรือเนื้ออูฐนี่แหละ กลิ่นแรงมาก
ผม
ปังๆทั้งสองนะคะ
ผมลืมซาตัวครับผม
โอ้ย
เอา
โอ้ยผมมีการเตรียมความเตรียมหยัง
อันนี้ก็ได้
เอาเขาเตรียมมาแต่ไทยแล้ว
เตรียมมาอยู่ของบ่มีแบตมึงเด บ่เตรียมเลย
เฮ้ยเตรียมแล้วเอาไว้ให้แล้วคุยกันก็จะเอาไว้แล้ว
อ๋ออ๋อ มีอันนี้มีมีสาขาที่นี่
แมนมี คนรู้จักที่นี่ตั้งแต่มาปีที่แล้วแต่ก็เลยเออเพื่อนมาเอาก็ปีกันอีกดอก
เอ อ พี่พี่น่ารักนะคะคือคือที่เนี่ยตะวันแดงเราอ่ะจะเป็นจะเป็นศิลปินไทยหมดเลย
ครับ
ร้องเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งไทยหมดเลยแล้วก็ดีจงดีเจพนักงานจะเป็นคนไทยหมดเลยก็เลยก็เลยจะเป็นแบบเหมือนเหมือนผับไทยเออเหมือนเหมือนอยู่บ้านเราเลยนะคะแต่แค่ออกไปคือเป็นประเทศบาเลนเนาะแต่ข้างในคือประเทศไทยเลยนะฮะ
อยู่บ้านเรา เนี่ยคนไทย ว่าอันนี้ก็ไปอเมซอนมาตัว
อเมซอนก็เป็นคนไทยสวัสดีครับ เออ
อเมซอนก็เป็นของไทยหมดเลยส่งเข้าจากไทยหมดเลยแบบ original มาก
ใช่ที่นี่ที่นี่ของไทยเยอะอาหารการกินเครื่องดื่มแบรนด์ไทยเยอะนะคะ แต่ก็แต่ก็คนไทยก็ต้องเคารพเขาว่าแบบออกไปก็ต้องแต่งตัวมิดชิดปกปิดถ้าผู้หญิงนะอะไรเงี้ยแต่เข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามาเที่ยวข้างในเขาก็ปกติ
เนี่ยผมว่าเที่ยวเสร็จเลย
ก็แต่งตัวสุดๆไปเลย
เป็นยั่วเย่
กี่โมง อ่าตอนตอนนี้ที่บาเลนประมาณห้าโมงห้าโมงห้าโมงเย็นนะคะเราแสดง เอ่อกล้องกับอาร์ตเนี่ยขึ้นเนี่ยประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนนิดๆนะคะของบาเลนนะแต่ของไทยตอนนี้น่าจะประมาณสามทุ่มถ้าขึ้นจริงก็ประมาณตีสามตีสี่
ตีสี่
ประมาณนี้นะคะรอได้เลย คนมาร้านมีคนไทยไหมครับ คนไทยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าเกิดจะเป็นคนอาหรับหรือคนต่างชาติมาคือแฟนเขาเป็นแบบ
เป็นแฟน
เป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้
เพื่อนที่แบบว่ามาจอยด้วย
เออมาด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหมดเลย นะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยนะครับ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ว่ามีคนแต่มีแต่คนสวยๆดิ
แมนเออ
อืม
เดี๋ยวคนหน้าตาดีๆยอมรับเลย
มีคนงามดิ อืม มีแต่คนผิวดีๆดิมาอยู่นี่ผิวดีหมด
ผู้ชายกับรอ ผู้ชายกับรอผู้หญิงกับสวยเดอยู่นี่อยู่อยู่ในผับอยู่ในไอ้ร้านนะคะ อันนี้หมายถึงคนเที่ยวเนาะคนเที่ยว
มันเดียว มันเดียวก็เลยสิบ่เมื่อเพราะว่ามีแฟนอยู่นี่เขาสิมานำหาน้องลิซ่า
ว่าจะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอีฮีอีอาฮะ
ขายดี
อยู่
เทสอาหรับ
จีจีอีฮี
อยู่ไทยอยู่ไทยชื่อมาเดี่ยวอยู่อยู่บาเรนชื่ออะไรครับ
ลิซ่าค่ะ
เจ็ดจีอีฮีฮี สวัสดีครับเช็คเช็ค one จีฮี
ใครจะไปบอกว่าฉันชื่อมาเดี่ยว เที่ยสิอธิบายนะแม่ มาเดี่ยวมาเดี่ยว
พี่น้องครับ พี่น้องครับที่บอกในสุฟังขึ้นเครื่องมากขึ้นเครื่องมาปุ๊บนั่ง
เออ
เช็คจีจีอาฮะอีฮี
เครื่อง อาร์ตกับพี่ก้องนั่งทางกันพี่มาเดียวนั่งหน้าฝรั่งนั่งประกบข้างซ้ายขวา
อีฮีจี
What
มันว่าเอ็นป๋าป๋า
What's your name มาสัน
อีฮี one
Are you so เอ่อ you you are so look beautiful มาสัน
จี อีฮีอาฮะ
เอ
เอ้าท่านเรียกว่าบาเล่นอยู่เอาแล้ว
อ
จี
เอาแล้วยังมา
เริ่มแล้วป้าป่าป้าป่าชาว
อีฮีอีฮีอา
ชาวอาหรับ
ก็เลยก็เลยบอกให้พี่มาเดี๋ยวว่าเออพี่มาเดี๋ยวคุณมีบ่อน้ำมันไหมมาเสีย
ฮะ เช็ค one จีฮี
ถามไปที่ล่า อ๋อเขาก็บอกว่า
แกอยากถามมันสนาเกิดไงเราก็ต้องเช็คแบบ
ว่าหนาเกลือ
ความเป็นไปได้เนาะถ้ามีบ่อน้ำมันเราก็จะคุยต่อ เขาว่าอัน คุณมาบาเลนเนี่ยคุณจะอยากขับรถชมเมืองไหมฉันพาคุณไปได้นะขอเบอร์หน่อย นี่ก็เลยบอกว่า ถ้าคุณอยากเจอฉันให้คุณมาที่ร้านตะวันแดงลาว แล้วแจ้งไปเลยว่าลิซ่า
ไม่ใช่
มาหาน้องลิซ่า
เรียนหมดซื้อหมดอย่างนี้
มาเลยครับอ่าผู้เด็กก่อนกันเลยครับ
เอาเชิญได้เลยค่ะ
เอาคนที่อะไรกันเลยเดี๋ยวมาเรียก
เอาเลยเด้อ ชมชมฟรีนะคะ ในไลฟ์สดชมฟรีนะคะ ทุกคนค่ะในไลฟ์สดเอ่อค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่แหละเดี๋ยวชมฟรีนะคะ
two two
แต่อาจจะดึกหน่อยนะที่ไทย
two สวัสดีครับ
แต่บางคนถ้าอยู่ต่างประเทศก็อาจจะ
สวัสดีครับ two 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 one two two
เวลาพอดัก พอดีกัน
hello
แต่ก็เป็นน่าจะแบบ ช่วงช่วงเช้าพอดี
two two one โอเค
ใช
ช่
่
วง เช้าได้ครับผม
two two
นอนนอนหลับเราก็
two two
ใครติดตามโตเกียวเนี่ยยังไม่นอนหรอก
ตื่นขึ้นมาทำอะไร
โอเคครับ
ตีสามตีสี่นะ
two สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ two หนึ่ง one two
อยากไปเบิงสาวๆมาเด้อค่ะเด้ อ
มาหาแน่
เฮ้เฮ้
มาหาแน่
อ๋อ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  two two one two อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ one two สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านสวยร้านแบบเนี่ยถ้า ถ้าไลฟ์จังหวะเนี่ยก็จะเห็นจงเห็นจอสวยงามนะคะ
two two one two two สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
เออ
วันนี้เจอกันแน่นอนครับผมรอเลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้นึ่งข้าวนะครับตอนตีสี่นะครับ นึ่งข้าวตอนเช้านะครับมาเด้อ
เสียงทางโป่งพอดี
two two one two ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้
รอบนี้ต่างจากรอบที่แล้วนะคะ เพราะรอบที่แล้วมาเดือนสิงหาร้อนมากร้อนแบบ
โอ้ two two one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
สี่สิบ องศาร้อนไหมร้อน ร้อนร้อนแบบร้อนสุดๆ
สองสองหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่แปด
รอบนี้อากาศเย็นสบาย สิบสอง สิบสามสิบสี่องศากำลังดีเลยนะคะ
two one two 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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปให้สุดจ้า
Two.
ใครที่อยู่บาเรนมาได้เลยนะคะ บัตรหน้างานยังเข้าได้เรื่อยๆนะคะ บัตรหน้างานยังมีนะคะแปด บี ดี นะคะสำหรับคนที่อยู่บาเรนเด้อ
Two, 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 two.
มาให้กำลังใจน้องเยอะๆวันนี้เป็น
Two, two, one, two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เริ่มเวลา เวเวลา
Two, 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 two
ไทย เวลาไทยที่จะแสดงนะคะ
ฮัลโหล
ประมาณ ตีสี่นะคะเวลาไทยตีสี่
two one two two ฮัลโหลฮัลโหล one two สวัสดีครับสวัสดีครับ two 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 อ๋อฮะอ๋อฮะ
ไหวบ่น้อง เอฟ ซี โตเกียวเอฟ
two
ซี โตเกียวต้อง สู้นะคะทุกคน
one two two ฮัลโหลเฮ้เฮ้เฮ้
เอฟ ซี โตเกียวต้องรอติดตามนะคะ
เฮ้เฮ้
ประมาณ
เฮ้
ประมาณตี
two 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 one two
ตีสี่นะคะ ตีสามนิดๆ ก็เริ่ม standby ได้เลย
two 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 two
เฮ
เฮ้
เฮฮาฮา